หนุ่มน้อยคนนั้นนะบอกว่าอยู่ไหนอะกันจอมพลังไหนบอกจะเอารถสูบส้วมมาไง
นี่วันนี้ เออไหนจะเอารถดูดซ่วมมาไงเจ๊ก็บอกมันหมึดหมัดเนาะ
อยากได้ก็บอกนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
มันหมั่นไส้จริงๆเลยอยากนี่คนนี้คนนี้คนนี้บอกว่าไหนอะมาหน้าด่านแล้วไหนรถดูดซ่วมกันจอมพลังอะอยากจะกินไงไหนบอกจะเอามาไม่เห็นมีเลยอ่ะลองดูคลิปนี้ดูก่อนฮะ
กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้ไหนมึงว่าจะเอา เอ้ยรถขนรถรถขนขี้ของมึงอะมา ไหนไม่เจอไม่เห็นเลย ไอ้กันจอมพลังไอ้เนี่ยกูมาถึงแล้วไหนมึงอยู่ไหนอะมึงโผล่หัวออกมาดิ ไอ้กันควาย ไอ้ควาย
ปะโทโว้ยก็ไปคนละวันจะไปเจออะไรล่ะ
น่าจะไม่รู้จักผู้ชายที่ชื่อกันจอมพลังแล้วแหละ
ไม่รู้จักไม่รู้จักอุ้ยแต่มันมีช่วงหนึ่งที่โซเชียลเขมรเขาแบนคุณกันนะ
เออเขาแบนเลย
เขาแบนเพราะว่ากันไป
แล้วก็บอกอย่ามาเหยียบแผ่นดินเขมรนะ
กันไปช่วยทหาร เออ
แล้วจำได้ใช่ไหมกันจอมพลังบอกว่ามีแถมตังค์ให้ก็ไม่ไปเหยียบเหมือนกันไม่รู้จะไปเที่ยวอะไร
ไม่รู้ไปดูอะไร
เออแล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชมเรียกร้องใช่ไหม
แล้ว คุณกันบอกว่าคุณกันบอกว่าเดี๋ยวจะไป แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปวันไหน
เออ
ก็มาไม่ดูอะมาผิดวันเนี่ยจะไปเจอได้ไง วันนี้มาปะล่ะ
มาไหมล่ะ
ไม่เจอ
ไม่เห็นไง
ไม่เห็นวันนี้เหงามากนะ
เออ
ฝั่งนู้นเนี่ยจะบอกว่าคนลดลงเรื่อยๆ หรือไม่ใช่วันที่แบบนัดหมายกันก็ไม่รู้ ฝั่งนั้นเริ่มเริ่มเหงาแล้ว แต่วันนี้คุณกันจอมพลังไปคุณผู้ชมคะคึกคักสุดๆ เพราะไปแบบคาราวาน คาราวานรถสูบซ่วม
มาจริงจ้ะ
อืมแล้วเนี่ย
คนไทยอะทำอะไรทำจริง
ไม่ได้จ้างนะ คนเขาดูข่าวแล้วก็ติดต่อผ่านเพจที่กันจอมพลังไป มาจากหลายจังหวัดวันนี้ตะวันออกระยงระยองอะไรมาเยอะมาก
เปิดภาพรถสิเปิดภาพรถทีมงานเปิดภาพรถนี่รถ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 มาเนี่ยเป็นสิบสิบคันตรงนี้นะ
รถรถรถ สิบสี่คันค่ะ
กี่คันนะ
สิบสี่
สิบสี่คันอันเนี้ยหาหน้ากากได้เลยชีวภาพทั้งนั้นของธรรมชาติมาแบบเต็มคันทุกคันแล้วก็บอกว่าพอมาเต็มคันทุกคันแล้วเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมคุณกันจอมพลังพี่การบอกไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเพราะอะไรเห็นข่าวแล้วมาถ้ากันจอมพลังบอกอยากจะได้นักนี่มาจัดให้เลยมาพร้อมเต็มมาคันทุกคันเลย
อืม ดูภาพตอนเข้าประจำการหน่อยไหมคะช่วงเที่ยงรถเนี่ยขับเข้าไปบริเวณด้านในตรงชายแดนบ้านหนองจันกันขึ้นไปยืนอยู่ ตอนแรกถืออีท่อกำลังคิดว่าจะฉีดหรือเปล่านะ
เออ อืม
เพราะว่าคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่คนเขมรนะจ๊ะคนไทยล้วนๆแต่คุณกันบอกไม่ไม่ฉีดไม่ฉีดผมแสดงออกเป็นเชิงสัญลักษณ์
เออ
บอกว่าผมระดมมาแล้ว
นี่
พร้อมฉีดประจันหน้ากันเมื่อไหร่เจอได้เลยดูบรรยากาศหน่อยค่ะ
แล้วเราจะพูดถึงวันนี้ค่ะ ด้วยการนำของคุณกันจอมพลังนะคะวันนี้มาช่วยเหลือพี่ๆน้องโคกสูงหนองจานนะคะโดยการนำรถสิ่งปฏิกูลหรือว่ารถดูดซ่วมที่เขมรร้องขอไว้นะคะจากที่สัญญาไว้สิบคัน
ส้วมค่ะรถบรรทุกขี้
รถบรรทุกต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม
มาเต็มคัน
เออนะคะ
มาเต็มทุกคันใช่ไหม
เออ
เอาส่งเสียงมาให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ต มานิก้าหน่อยขี้มาแล้ว
แล้วบอกแคปชั่นบอกว่าเขมรเว้ยกูมาแล้วเว้ย ส่วนมากใครส่วนมากสัตว์ตัวไหนจะชอบกินขี้ครับ อะไรนะ ส่วนมากสัตว์ตัวไหน
หมาหมาหมาเขมรชอบกินขี้ ขออะไรไม่ขอ ขอขี้
ไอ้เวรตะเราเอ้ยมึงนี่สร้างกระแสชาตินิยม
มาแล้วนะเว้ย
เพื่อจะสร้างวีรบุรุษให้ลูกชายมึงเจ้าแล้วมาหาเรื่องเพื่อนบ้านหาเรื่องเขาไปทั่ว จนไม่มีประเทศไหนเอามึงแล้ว ให้ให้กันจอมพลังนะฮะ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปกับพี่ๆประชาชนก่อนเลย
อ้าวโอเคโอเคครับครับ
นะคะให้โอกาสก่อนนะคะโดยเฉพาะพี่ๆทหารนะคะถ้ายังไงพี่ๆทหารขอทุกรูปนะคะให้พี่ๆพี่กันไปถ่ายรูปกับพี่ๆทหารก่อนนะคะแล้วเราจะพูดถึงวันนี้ค่ะ ด้วยการนำของคุณกันจอมพลังนะคะวันนี้มาช่วยเหลือพี่ๆน้องงานนิดหนึ่งวันนี้
มาจริง
มา
คนจริง
สี่คันนะคะ
รู้จักผู้ชายที่ชื่อกันจอมพลังไหม
บอกว่าเข้าไม่ได้
ถ้าจะเอาอะไรเนี่ยนะมาไหมล่ะถ้าทหารน่ะปล่อยไปเนี่ยนะหน้าแนวเนี่ยนะฉีดจริงนะนี่บอกเลย เพราะสุดท้ายแล้ววันนี้คุณกันจอมพลังบอกแบบนี้ฮะคุณผู้ชมบอกว่าก็ท้าทายนักไม่ใช่เหรอ ไอ้ผู้ชายคนเมื่อกี้นะ
อืม
กันจอมพลังอยู่ไหนไหนบอกจะเอารถที่ขนอ่ารถดูดซ่วมมาป้าพูดพูดเพราะหน่อยก็แล้วกันรถดูดซ่วมมามาไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
แล้วอยู่ไหนอะวันนี้กันจอมพลังเขาบอกก็นี่ไงมาแล้วนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงสิบสี่คัน ใครที่พูดอยู่ มารอกินด้วยนะคุณกันจอมพลังบอกนะ กันจอมพลังบอกว่าเชื่อว่าชาวเขมรน่าจะหิวแล้วมั้ง ดังนั้นเมื่อขอกันจอมพลังมาจัดให้ และขอให้ทุกคนในที่นี้เป็นสักขีพยานด้วยว่าผมเป็นคนจริงพูดจริงทำจริงมาตามคำร้องขอแล้วแล้วบอกว่ารถดูดซ่วมวันนี้ของสดใหม่สารอาหารยังอยู่ครบ ดูดมาเมื่อคืนเลยมาพร้อมกันหมดสิบสี่คัน ทั้งหมดทั้งมวลของมาแล้วนะมาได้เลยไม่มั่วซั่วแน่นอนลองฟังเสียงกันจอมพลังดูฮะ
คือเรามาก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยเนี่ยไม่ใช่จะพูดอะไรกับคนไทยก็ได้ นะครับเราของแท้อยู่แล้วคนไทยของแท้ของจริงอยู่แล้วอะไรนะกันจอมพลัง อยู่ไหน รถส้วมอยู่ไหนรถส้วมตอนนี้อยู่นี่แล้วนะครับไอคนที่พูดเนี่ยรอกินด้วยนะครับวันนี้เนี่ยจัดให้แบบของสด ของสดเพราะว่าเพิ่งดูดกันเนี่ยเมื่อเมื่อคืนแล้วการที่คุณประกาศหารถส้วมเนี่ย อันนี้วินาทีแรกที่ผมคิดนี่คือมันหิวหรือเปล่าเอา request มาผมก็จัดให้ผมไม่ได้เป็นคนเรียกร้องนะเขาเรียกร้องถูกไหม พร้อมเสิร์ฟนี่ตอนนี้หัว ปกติถ้าเป็นรถรุ่นเก่า จะต้องเป็นการเปิดแล้วก็ระบายมันก็จะขย้อนออกมากระดึกกระดึกกระดึก
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นสายหัวอย่างแรงเต็มเลยไอไอไอที่บอกว่ากันจอมพลังอยู่ไหนรถส้วม ตอนแบบว้าอย่างนี้นะ ผมกดลูกย้อยเลยปื๊ด
มั่นใจว่า สิบสี่ คันวันนี้สยบกัมพูชาได้แน่
อิ่มอะเพราะตอนแรกผมคุยมาสิบ ผมกลัวไม่อิ่ม แถมให้อีกสี่กลัวอย่างเดียว กลัวติดใจ นะกลัวอร่อยแล้วขอเพิ่ม เดี๋ยวหาของไม่ได้มาแบบแบบมั่วๆซั่วๆนะนะครับ ผมก็ได้คุยกับทางท่านผู้การ แล้วก็คุยกับท่านผู้การนะครับ แล้วก็คุยกับทางท่านผู้กำกับนะครับ เราก็ ไปตามระเบียบนะครับของในพื้นที่ไปได้ถึงตรงไหนนะก็เอาถึงตรงนั้น นะครับ แต่ วันนี้แสดงให้เห็นนะว่าคนไทยไม่เคยกลัว นะครับ โอเค ในบริบทของทหารเขาอาจจะไป ทำประชาชนไม่ได้นะครับ แต่ในมุมมองของประชาชนเหมือนกัน ผมก็เป็นประชาชนคนไทย คุณเป็นประชาชนเขมร คนไทยไม่เคยกลัว นะครับ ประเทศไทยเนี่ยยามผมเชื่อเวลาเกิดยามศึกสงครามหรือเวลาอะไรก็แล้วแต่ คนไทยทุกคนพร้อมช่วย วันนี้เรามาลุกกันขึ้นมาเพราะอะไร ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย วันนี้เขาอยู่มาประเทศไทยกี่ปี ถูกไหมเราให้ที่ซุกหัวนอนช่วยเหลือเข้ามา แต่วันนี้เนี่ยเขาจะมายึดเป็นแผ่นดินตัวเองนะผมว่ามันไม่ถูกแล้วถ้าวันนี้ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ขยายต่อมาเรื่อยๆอ่ะ นะครับ วันนี้ให้ต้องให้มันจบได้ละไม่ได้มาแบบ
มาแบบมาจริงฮะมาทำให้เขมรรู้ว่าตรงเนี้ยมันคือแผ่นดินไทย ไม่ใช่แผ่นดินเขมร แล้วมาให้รู้ว่าคนไทยเวลาเกิดศึกสงครามอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ยนะ เราจะมีแบบสัญญาณบอกพร้อมกันเลยเนอะ
อืม
สมัครสมานสามัคคีและจับมือกลมเกลียวกันมากแล้วบอกให้รู้เลยว่านี่คือพลังคนไทย
ใช่ค่ะ
อย่ามาเหย่ม
ใช่ วันนี้คุณกันก็ลงพื้นที่ไป แล้วก็มวลชนก็คือ หูเฮฮากันมาก ครึกครื้นกันมาก